สมาคมผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์ภูมิภาคจังหวัดลพบุรี ประชุมคณะกรรมการและสมาชิกวาระเร่งด่วนเรื่องการให้ความช่วยเหลือทหารที่อยู่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา วันที่ 3 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ที่ห้องอาหารอินจันทร์ อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี รองศาสตราจารย์ ดร.ประยุทธ์ คงเฉลิมวัฒน์ นายกสมาคมผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์ภูมิภาคจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดการประชุมวาระเร่งด่วนในเรื่องการให้ความช่วยเหลือทหารที่อยู่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเกี่ยวกับเสื้อผ้าและเครื่องนุ่งห่มรวมถึงเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้กับทหารหาญและที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันต้องการเป็นอย่างมากคือเสื้อยืดคอกลมชุดทหารเนื่องจากไม่มีเวลาซักประกอบกับต้องคอยเฝ้าระวังชายแดนอย่างใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมงซึ่งหลังจากที่พันเอกประเวศ พุ่มศรีคณะกรรมการสมาคมซึ่งเคยเดินทางไปบริจาคเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคมาแล้วและได้สอบถามน้องๆทหารที่แนวหน้าว่าต้องการสิ่งใดเป็นอันดับแรกคำตอบคือเสื้อยืดคอกลมกางเกงชั้นในกับชุดพรางโดยในที่ประชุมรองศาสตราจารย์ดร.ประยุทธ์ คงเฉลิมวัฒน์ได้อนุมัติสั่งเสื้อยืดคอกลมจำนวน 3,000 ตัวในส่วนของสมาชิกสมาคมจะสมทบเพิ่มเติมโดยจะมอบเป็นเครื่องใช้ส่วนตัวที่จำเป็นเช่นมีดโกนหนวดที่ตัดเล็บไฟฉายและอาหารจำพวกน้ำพริกชนิดกระปุกก็ได้ตามสะดวกซึ่งในที่ประชุมได้หารือร่วมกันเพื่อที่จะรวบรวมสิ่งของจากสมาชิกสมาคมและกำหนดวันส่งมอบสิ่งของนำไปมอบให้กับทหารต่อไปเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับทหารแนวหน้าในส่วนวาระการประชุมในเรื่องหลักเป็นเรื่องของการจัดงานการกุศลเพื่อหารายได้มาพัฒนาและช่วยเหลือเป็นสวัสดิการของสมาคมที่มีสมาชิกเจ็บป่วยทุนการศึกษาของบุตรหลานของสมาชิกซึ่งขั้นตอนนี้อยู่ระหว่างการหารือว่าจะจัดงานในรูปแบบใดโดยในที่ประชุมรับหลักการนำไปพิจารณาก่อนโดยทางด้านรองศาสตราจารย์ดร.ประยุทธ์ คงเฉลิมวัฒน์นายกสมาคมได้กล่าวในที่ประชุมว่าการประชุมในวันนี้ถือเป็นอีกวันหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นภารกิจที่สำคัญที่สมาชิกสมาคมได้ร่วมกันบริจาคสิ่งของเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อที่จะได้นำสิ่งของเหล่านี้ในนามของสมาคมผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์ภูมิภาคจังหวัดลพบุรีที่ได้ร่วมกันบริจาคนำไปมอบให้กับพี่น้องทหารหาญที่อยู่แนวหน้าด้านชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษอุบลราชธานีและจังหวัดสุรินทร์ซึ่งการเดินทางไปส่งมอบสิ่งของเหล่านี้ทางสมาคมจะได้ประสานขอรถบรรทุกสิ่งของกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการลำเลียงไปยังแนวหน้าอย่างทันท่วงทีในการบำรุงขวัญทหารหน่วยต่างๆที่ปกป้องอธิปไตยของชาติอยู่ในขณะนี้อีกทั้งยังเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ในการสร้างความเข้มแข็งพร้อมที่จะสามารถเอาชนะปัญหาอุปสรรคต่างๆผ่านพ้นไปด้วยดีซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้จะสะท้อนให้เห็นถึงพลังความสามัคคีของคนไทยที่พร้อมยื่นมือช่วยเหลือกันในคราวประเทศอยู่ในสภาวะคับขันนำเสนอข่าวโดย LopburiBreakingNews TV สนธยาศรีดีรายงานสวัสดีครับ